สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนฟังการพยากรณ์ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไป
ดวงประจำวันศุกร์ที่ 15 ตุลาคม 2564 ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์
การงาน เพื่อนร่วมงานของท่านจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ ทำให้การงานของท่านติดขัด ไม่ราบรื่นเท่าที่ควร งานที่มุ่งหวังเอาไว้ได้ไม่เต็มร้อย การเงินท่านจะมีรายจ่ายแบบไม่ตั้งใจเกิดขึ้น หรือท่านที่มีความคิดที่จะซื้อสิ่งของใดๆก็ตาม ขอให้ชะลอการซื้อไว้ก่อนนะคะ อย่ารีบจับจ่ายซื้อสิ่งของนั้นนะคะ ความรักของท่านเป็นแบบไปเรื่อยๆ ไม่มีเหตุการณ์อะไรหวือหวาน่าตกใจ หมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี ระมัดระวังและป้องกันตัวเองจากอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ
โชคลาภท่านจะมีโชคลาภบ้างเล็กน้อย ผู้ที่เกิดวันจันทร์ การงานภายในองค์กรของท่านไม่มีความสามัคคีกัน ทำให้การงานไม่ราบรื่นเท่าไหร่ การเงินระยะนี้การเงินของท่านค่อนข้างติดขัด มีรายจ่ายมาก ความรักสาวโสดทั้งหลาย ท่านยังห่วงความเป็นส่วนตัวของท่านอยู่ ยังไม่มีความคิดที่จะมีคู่ในช่วงนี้นะคะ สุขภาพระยะนี้ท่านมีความเครียด พักผ่อนน้อย ท่านควรที่จะพักผ่อนให้มากๆ อย่าห่วงงานให้มากนักนะคะ โชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภ ไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคหรือลงทุนใดๆก็ตาม เสริมดวงชะตาโดยการหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ผู้ที่เกิดวันอังคาร การงานจะมีเพื่อนฝูงหรือคนมาชักชวนให้ท่านร่วมลงทุนในกิจการใหม่ๆ การเงินท่านจะมีรายได้เข้ามาหลายทาง หรือจะได้รับเงินคืนจากคนที่หยิบยืมไปนานแล้ว ความรัก ผู้ที่เป็นคนโสดจะได้พบรักแบบไม่ตั้งตัว สุขภาพ ท่านมีความคิดที่จะซื้อสิ่งของหรืออาหารเสริมมาบำรุงรักษาสุขภาพของท่าน โชคลาภ ผู้ที่คิดจะเสี่ยงโชคหรือลงทุน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านเหมาะที่จะเสี่ยงโชคหรือลงทุนนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธ การงาน ขอให้ท่านระมัดระวังรอบคอบในการทำงานให้ดี เพราะจะมีผู้ใหญ่เพศชายคอยจับตามองท่านอยู่ หรือเพื่อนร่วมงานเพศชายอาจจะสร้างปัญหาให้กับท่านได้นะคะ การเงินท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันกับบริวารเพศชายของท่าน หรือการเงินมีปัญหาติดขัด ความรัก คนรักของท่านอาจจะนำปัญหามาให้ท่าน ด้านการเงิน สุขภาพระยะนี้ระมัดระวังสุขภาพของท่านนะคะ อาจจะมีอุบัติเหตุบ้างเล็กๆน้อยๆ ระวังตัวให้ดี
โชคลาภช่วงนี้ท่านไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคหรือลงทุนใดๆก็ตาม เสริมดวงโดยการหมั่นสวดมนต์ไหว้พระกันนะคะ
ผู้ที่เกิดวันพฤหัส การงาน ท่านจะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพศหญิง หรือได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้าผู้หญิงของท่าน การเงิน ผู้ใหญ่ให้การเอ็นดูโดยมอบเงินให้กับท่านเป็นเงินก้นถุง หรือให้ด้วยความเอ็นดูรักใคร่ ความรัก คนที่เป็นโสดจะมีคนมาแอบชอบ หัดมองรอบๆตัวของท่านนะคะ สุขภาพช่วงนี้สุขภาพของท่านสมบูรณ์แข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเลย โชคลาภท่านจะได้โชคลาภจากผู้หญิง ผู้ใหญ่ หรือท่านอาจจะเสี่ยงโชคจากวันเดือนปีเกิดของญาติผู้ใหญ่เพศหญิงของท่านก็ได้นะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ การงาน ท่านยัง work from home อยู่ที่บ้าน ถึงแม้จะมีคนออกไปทำงานที่บริษัทแล้วก็ตาม การเงิน ท่านมีความคิดที่จะนำเงินไปปรับปรุงเกี่ยวกับบ้าน หรือมีความคิดที่จะเปลี่ยนรถใหม่ก็ได้อยู่นะคะ ความรัก ท่านและคนรักของท่านวางแผนที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันโดยการไปดูบ้านหรือดูรถร่วมกันค่ะ โชคลาภ โชคลาภของท่านจะเกิดจากการทำงานสักส่วนใหญ่ ไม่ควรที่จะไปเสี่ยงโชคหรือลงทุนให้มากนักนะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ การงานท่านอาจจะได้รับข่าวดี โดยมีการปรับตำแหน่งของท่านให้สูงขึ้น หรืองานในหน้าที่ของท่านได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ของท่าน การเงินท่านจะได้รับเงินมาอย่างไม่คาดฝัน เป็นเงินแบบฟลุกๆ หรือผู้ที่เคยยืมเงินของท่านได้นำเงินมาคืนท่าน ความรัก คนที่เป็นโสดจะได้พบรักกับคนที่ทำงาน หรือเจอกันเพราะงานนะคะ สุขภาพช่วงนี้สุขภาพท่านค่อนข้างดี ไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะ โชคลาภ การเงินของท่านจะได้มาจากการทำงาน ไม่เหมาะที่จะไปลงทุนหรือเสี่ยงโชคนะคะ หากคิดที่จะเสี่ยงโชค ขอให้เสี่ยงโชคน้อยๆ อย่าเป็นก้อนใหญ่เกินไปค่ะ